เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงพี่ไม่ได้เผาบ้านตัวเองเพื่อเอาคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์หลายๆที่กระท่อมหลังเขาหาวิธีดูดกัญชาบ้าตี 5ใครจะลุกขึ้นมาป๊อตเอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวคุณไปเอาให้
ณวันนี้กำไรหรือยัง
กำไร
ตั้งแต่เดือนแรกแล้วครับ
นี่
พ่อมาเปลี่ยนยางอีกแล้วเหรอก็คราวที่แล้วมาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอพ่อ
ก็ใช่ไงก็คราวที่แล้วเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าคันที่เปลี่ยนไปมันคือคันกระบะที่เราใช้ในสวนเป็นหลักใช่ไหมพอเราไปใช้เนี่ยแล้วมันถูกใจมันใช้งานได้ดีจริงๆแล้วก็แถมเวลาวิ่งบนทางเรียบเนี่ยก็สุดยอด
ฟังพ่อพูดเนี่ยมีความไฮบริด
ถูกต้องเพราะว่าเนี่ย Toyotires Open Country RT เขาถูกออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแบบทางสมบุกสมบันแล้วก็ทางเรียบทางสวนมันจะมีทางขึ้นเนินที่จะขึ้นไปสวนดอกยางเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้เราช่วยตะกุยหินตะกุยทางลูกรังได้เป็นอย่างดีเกาะถนนที่มีความลื่นล้อเนี่ยสามารถสลัดโคลนออกได้เป็นอย่างดีลดอัตราการเสี่ยงในการที่เราจะสามารถลื่นไถลการมาใช้ในเมืองก็เหมือนกันเวลาเราขับไปไหนบางทีคุณก็จะมีพวกหินเล็กๆอันนี้มันก็จะช่วยสลัดหินเล็กพวกนั้นออกได้แล้วก็ช่วยลดอัตราการที่แบบว่าหินเล็กๆมันจะสามารถกัดดอกยางเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานของ Toyotires Open Country RT เนี่ยจะยาวกว่าพวกยางปกติเหมาะกับการใช้งานประจำวันทุกวันคุยกันมานานแล้วลุงเล่นะฮะรบกวนเปลี่ยนได้เลยครับพี่ครับขอบคุณครับ
พ่อเปลี่ยนยางคราวนี้ฟังดูพ่อพูดนะมันดูคุ้มดีนะพ่อนะ
เฮ้ยคุ้มดิ คุ้มมาก
ลุงจะบอกให้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเวลาพ่อเขาเลือกใช้อะไรนะต้องใช้ดีใช้คุ้มก็ทำให้ครอบครัวเราอ่ะอุ่นใจด้วยแหละเพราะพ่อเดี๋ยวนี้เขามาแนวนี้ Family Man
นี่คือแบบมาแนวนี้คือแบบว่าพยายามที่จะสกัดว่าอย่าได้ไปซื้อแบบว่าซุปเปอร์คาร์อะไรอีกนะ ไม่แต่ว่าสำหรับการใช้งานต้องบอกเลยว่ามันคุ้มจริงนะตัวเองนะจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสนใจเพราะเห็นว่าผมเนี่ยเปลี่ยนมาถึง2ครั้ง2คันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปลี่ยนมาเป็นยาง Toyotires Open Country RT เนี่ยก็สามารถมาสั่งซื้อมาสวนกริปทั่วประเทศหรือว่านะครับร้านขายยางชั้นนำทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันแล้วบอกว่ามาที่กริปเนี่ยนะ service ดีมากหรือถ้าเกิดใครนะครับผมต้องการความรู้หรือว่าคำปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์โดยการสแกน QR code ที่เราจะขึ้นให้บนหน้าจอของเรานี่เลยนะครับเพื่อไปติดตามข่าวสารไปขอคำปรึกษาและที่สำคัญสิทธิพิเศษอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นแม่
ครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางเสร็จเราแวะไปหาเพื่อนเราหน่อยดีไหมหิวแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปร้านเตี๋ยวไก่เต็มตีน ก็ได้ test รถด้วยได้ test รถด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เล่นมุกลุงเจี๊ยบให้ดูหน่อยมา
ไปซาฟารีเจอช้างช้างร้องไง ลิงร้องไง แรดร้องยังไง
ไปเลย
รถเสร็จแล้วไปกันดีกว่า แล้วรถแบบดูดุขึ้นเยอะเลยอ่ะด้วยความที่พอยางแล้วแบบเป็นมีขอบขาวใช่ไหมหมายถึงว่าตัวหนังสือขาวอ่ะมันดูแล้วแบบพร้อมลุยมากแล้วขอบคุณมากๆนะครับ
เห็นหมวกที่พ่อใส่กันไหมเท่ปะล่ะ ลุงอ่ะจะมากระซิบบอกว่าปีนี้ Toyotires เขาออกคอลเลกชันใหม่ นี่ไงสำหรับสาวก Toyotires โดยเฉพาะใครสนใจนะ อยากได้นะ ก็เข้าไปติดตามในเพจ หรือ add ไลน์สอบถามกับแอดมินเขาได้เลย
ตอนแรกอะพ่อขึ้นรถตัดภาพมาอีกที กลายเป็นแม่ขับ
ก็แม่
สาวเมืองจันทร์เขาอยากลอง
อยากลองไงโหนุ่มมากเลยอ่ะลุง
จริงป้าแหม่มนิ่มมาก
คือมันเหมือนแบบเนี่ยพอเราขับรถอย่างนี้ใช่ไหมในทางเรียบอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ยินเสียงยางที่มันหึ่มหึ่มแบบ
เออจริง
ตอนนี้แบบว่าดูพ่อนั่งไขว่ห้างแบบว่าสบายมาก
แม่
ครับ
ล่ำลือมาว่าเขาบอกว่าสาวเมืองจันทร์ขับรถไม่เป็นที่สองรองใครนี่จริงจริงเท็จแค่ไหนแม่
อาจจะเป็นแค่ที่บ้านแอนหรือเปล่า
อย่าไปเหมารวมสาวตระกูลแก้วแกมการว่าสั้น
เร็วแต่ว่าดีคือหมายถึงว่ามีวินัยแล้วก็ไม่ได้ขับแบบเกเรนะ
ซึ่งไม่ใช่คนเดียวเป็นกันทั้งตระกูล
เป็นกันทั้งตระกูล
ยายก็เป็น
ยายก็เป็นลุยขึ้นเขาขึ้นอะไร เอาหมด ไปได้โต๊ะละรออยู่นานมากคือนี่เรื่องจริงนะรออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เพราะว่าคนเต็มมากนี่ขนาดเรานึกว่ามาแบบบ่ายแก่ๆแล้วยังจะแบบว่าซาซาหน่อยสมคำล่ำลือจริงๆของพี่เราบ้านสวนศักรินทร์นะครับก็คือเป็นบ้านของพี่เจี๊ยบเลยจริงๆพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มหรือว่าเฉลิมปานเกิดนั่นเอง
พ่อเคยมาไหม
เคยมาตอนที่ยังไม่ได้เปิดร้านมานั่งริมน้ำชิลกันมาดื่มไวน์มาอะไรอย่างงี้มีกระท่อมอยู่ตัวนี้อีกอันหนึ่งเอาไว้แบบซ้อมดนตรีเล่นดนตรีอะไรกันสรุปไฟไหม้ไงไฟไหม้จำได้ที่มีข่าวว่ากระท่อมไฟไหม้ก็คือตรงนี้ไปหาเลยดีกว่าไป มาเจอตัวจริงกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศักรินทร์ตัวจริงร้องไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นความภาคภูมิใจมากนะของพี่ชายผมนะครับผมตีนไก่พี่เนี่ยวันละกี่ตีน
โอ้โหนับเป็นตัวนี่เยอะเลยนะชาคริตนับเป็นโลดีกว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่ประมาณ150โล
ต่อวัน
ใช่แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อันนี้เยอะอันนี้อยู่ประมาณ200กว่าโล
เฉพาะตีนอย่างเดียวไม่รวมเนื้อนะ
ตีนอย่างเดียวอันนี้ก็คือพี่ปินแผนกตักน้ำซุปแล้วก็ปรุงยำตีนนัวกับตีนแซบแสบซวง
นี่คือเราเปิดมากี่เดือนแล้วนะเนี่ยพี่เจี๊ยบ
ประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับชาคริต
ไปดูหน่อยว่ารอบๆพื้นที่ของเรานั้นมีอะไรบ้างไป
เดี๋ยวพาชม เป็นไงครับอร่อยไหมครับ ยังไม่ได้ทานเลยมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครั้งแรก
ร้านเขาเปิดตั้งนานแล้วไปอยู่ที่ไหนมา
<laughs> แล้วฝั่งนี้เห็นมีร้านอื่นอีกร้านอะไรบ้างพี่เจี๊ยบ
อันนี้คือต้องบอกว่าร้านเรา ปกติมันจะรอนานก็มีของทานเล่นมาให้ลูกค้าได้เลือกกัน ก็เป็นลูกชิ้นปิ้งนะฮะมีรสช่องไทยรสช่องสิงคโปร์
อันนี้ของเฮียเฉิน
อันนี้ของพี่สุกับพี่กอดอันนี้ก็คือ
สวัสดีลูกค้าทุกท่าน
แล้วก็มักกะทายกร้าน
ไอ้แจ็ค น้องชาย
ล็อกนี้ ของผมทั้งหมด
มีเค้กหน้านิ่ม
เบเกอรี่
มีเบเกอรี่
น้ำส้มไอศครีม3ตู้
น้ำส้มไอศครีม3ตู้
ครับผม
อ้าวนี่ของใคร
ของพี่ส้ม
ของพี่ส้มมาเปิดด้วยเหรอ
อันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้กี่โมงเรามาถ่ายนี่ก็ประมาณ 3-4 โมงอันนี้หมดแล้วพี่ส้มนี่น่าจะหมดประมาณสักบ่ายสอง
เปิดทุกวัน
ทุกวันเหมือนกัน
แป๊บเดียวหมดอย่างนี้เขยจันมาลงแถวนี้ก็ได้ดิ
ก็ได้เลยยินดีเลย
เกี๊ยวกรอบเกี๊ยวทอดเฟรนช์ฟรายสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ของพี่อีทนะฮะ
ต่อไปหมูสะเต๊ะ
หมูยอ
บอกเลยนุ่มมากนุ่มมากจริงๆนมถ้วยอีกสวัสดีครับ
ของพี่แม็ก
พี่แม็กสบายดีจำได้ไหมพี่แม็กที่ไปตัดผมให้ที่บ้านสวนปีที่แล้วไง ปีกว่าแล้ว
ครับผม
จะบอกพี่บริหารจัดการพื้นที่ตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อที่ประมาณ2ไร่กว่า
ใช่
แต่ว่าบ่อนี่ก็เอาไปไร่กว่าแล้วไร่หนึ่ง
เกือบไร่แล้วอะ
เกือบไร่แล้วที่เหลือคุณบริหารจัดการดีนะกินของอร่อยเสร็จปุ๊บขาออกเสี่ยงโชคได้ด้วย
ใช่
มีลอตเตอรี่ขาย
สังเกต
เดี๋ยวพ่อได้ต้องจัดอีกสัก5 ใบ
เนี่ยคุณสังเกตไหมมันจะมีพวงมาลัยแขวนอยู่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นพวงใหม่เปลี่ยนตลอดเพราะทุกงวดจะมีคนถูกที่นี่
เฮ้ยจริงด้วย
อ๋อเหรอ
ก็มันขายตั้งหลายปึ้งมันจะไม่ถูกสักตัวเลยหรือไง
เสี่ยงโชคพ่อจะหลับตา5 ใบ ไม่ได้พ่อหลับตา5 ใบ สวัสดีครับหลับตา5 ใบครับ
ตา5 ใบค่ะ
ไปครับเดี๋ยวนะคลิปนี้นี่เป็นรอบสองที่พ่อซื้อลอตเตอรี่
แช่
มาแล้วบอกแล้วว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับตีนไก่
ครับผม
แถมทางนี้พี่แม็กมาด้วย มาหนมถ้วยอีกมาครบเลยอ่ะ
ตอนแรกอะลุงอะไม่รู้
นึ
กว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวแต่นี่ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือเราขายตีน
เน้นเลยเจาะ
เน้นตีนเลยก๋วยเตี๋ยว
ทำไมพี่เจี๊ยบ
ตีนของเราที่เด็ดลูกค้าเขาจะชอบมากตรงที่เขาบอกว่ามันละลายในปากตีนนี่เป็นส่วนที่แพงที่สุดในตัวไก่ เนื้อเนี่ยโลอยู่ประมาณ 30 ไม่เกิน 40 บาทแต่ตีนมาอยู่ที่ราคา100 กว่าบาทมันก็เลยเป็นจุดที่แพงที่สุดเพราะฉะนั้นเรามีตีนที่ดีอยู่แล้วเราก็เลยมา adapt ทำให้มันกลายเป็นเมนูอื่นขึ้นมาเราเสียดายในตีนเราก็เลยกลายเป็นตีนยำขึ้นมากลายเป็นตีนแซ่บขึ้นมานะฮะ
นี่พี่แหม่มภรรยาของพี่เจี๊ยบ
ร่วมกันก่อตั้ง
ครับหลายๆเมนูก็มาจากแหม่มเหมือนกันอันนี้ชื่นชมเมียนิดนึงตีนกระเทียมเนี่ยตีนเนี่ยเรามีดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวเราก็มีน้ำซุปของแม่เราอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคือบางทีเราขายไม่หมดตอนที่เราเช่าอยู่ที่ปั๊มอ่ะมันก็เหลือตีนอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้จะไปทำอะไรเราก็มีน้ำปลาร้าอยู่แล้วก็มีน้ำยำอยู่แหม่มเขาเลยคิดเมนูนี้
แต่ละสูตรนี่คือเราคิดขึ้นมาเองด้วย
คืออย่างงี้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเรามีอยู่แล้ว
ย้อนกลับไปเนี่ยแม่พี่เจี๊ยบเขาขายอยู่
ที่ไหน
แม่จี๊ด
ภรรยาคุณสีหนุ่ม
อ๋อโอเค
แม่ก็เลยมีความคิดว่าเจี๊ยบลองเอาไปต่อยอดสิไปทำเป็นร้านตัวเองดู
พี่ไปกินเสร็จพี่ก็กลับมาคิดเลยว่าคุณจะทำไงให้ตรงนี้ให้มัน ผันให้มันเป็นเงินและเป็นธุรกิจในครอบครัวเพราะว่าพี่เจี๊ยบอ่ะเหมือนอายุเขาก็จะเริ่มมากขึ้นงานในครอบครัวเนี่ยงานในตรงการแสดงอ่ะเนาะมันก็จะน้อยลงพี่ก็เลย
อืม อืม
เออ
คิดช่วยสามี
เออ
แล้วพี่ก็เลยกลับมาคุยกับพี่เจี๊ยบว่าคุณพ่อถ้าหนูจะต้องเอามาทำแล้วหนูทำเป็นแฟรนไชส์คุณพ่อเห็นว่ายังไงเขาก็บอกว่าดีแต่ว่าต้องชื่นชมเขานะ
อืม อ่าฮะ
เจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีนเขาเป็นคนคิดชื่อร้านเอง
อืม
ต้องชื่นชม
ตุ๋นเริ่มตุ๋นตั้งแต่กี่โมงดีกว่ากว่าจะได้ขนาดนี้
7 โมง
7 โมงเช้า
มันเป็นรอบตุ๋นรอบหนึ่ง45
อืม
นาทีรอบหนึ่ง45 นาทีเพราะฉะนั้นตุ๋นตั้งแต่7 โมงเช้าถึง4 โมงตรงใช่
คือทุกเช้าที่คุณได้มากินไม่ใช่ของค้างคืน
ใช่
ไม่มี
คือตุ๋นใหม่ตลอด
ต้องใหม่
นี่ดูต้มแซ่บนี่
ตีนแซบแสบซวง
ต้นแซ่บ ตีนแซ่บแสบตวง
ตีนแซ่บ ตีนแซ่บแสบแสบซวงดูพริก
3 เมนูที่มาเนี่ย พี่แหม่มจะเป็นคนคิด มีอันนี้อันนี้อันนี้พี่แหม่มเป็นคนคิด
แล้วมีอันไหนที่พี่เจี๊ยบคิดบ้างไหมคะ
คือเขาจะมีหน้าที่เราสอนเขาว่า ใส่น้ำมะนาวนะใส่น้ำมะนาวน้ำปลา
แม่ไม่มีอะไรเลยนอกจากของร้านต้นไม้ยังไม่ใช่ของกูเลย
น้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็พริกแล้วก็ตั้งโอนะคุณนะอันนี้เซตหนึ่ง
อ่า อ่า
และอีกแถวหนึ่งนี่คือน้ำยำเนี่ยก็คือน้ำปลานะมีน้ำยำนะมีพริกมีใบตั้งโอนะคุณต้องใส่วาง2
อ่า อ่า
เซตแล้วลูกค้าก็มาคุณเจี๊ยบถ่ายรูปอ่ะพุงอยู่ถูกไหมพุง
อืม
ครับขอบคุณครับมายิ้มถ่ายรูปกลับมาในต้มแซ่บกลายเป็นน้ำปลาร้าแล้วนะ
อืม อืม คือมันมีสองถ้วยไง
เข้าใจใช่ไหม
ล่าสุดบอกนะผมอยากเป็นเจ้าของอะไรนะ
เขาอยากเป็นเจ้าของความอร่อยมากกว่าเจ้าของกิจการ
เจ้าของร้านอร่อย มันสนุกมันเหมือนเครื่องจักรอะทำนู่นปุ๊บปั๊บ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 ไปเลย
อ๋อคือเท่ากับว่าเราได้มีส่วนลงไปทำด้วยแล้วมันเป็นสูตรของเรามันเป็นความอร่อยที่ปรุงจากมือเรา
ใช่ ใช่
แล้วไอเดียของการเปิดก๋วยเตี๋ยวไก่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ตอนแรกทำไมถึงคิดมาเปิดใช่ไหมเพราะว่าในปั๊มค่าเช่าแพงแล้วเราก็ move มาที่นี่พี่สาวน้องสาวหลานสาวหลานสาว4 คนที่ว่างงานเขาก็บอกว่าเปิดเปิดเปิดเถอะขาย LINE MAN ก็ได้ขายซื้อกลับบ้านก็ได้วันแรกที่เปิดขายคือ 3,900 บาท
ประมาณสัก 8-9 เดือนที่แล้วเรานั่งกันอยู่ตรงนี้แหละกระท่อมก็ยังไฟไม่ไหม้
เดี๋ยว วันนั้นนั่งคิดกันนานมากก่อนไฟไหม้นะมันจะเหมือนกับการวางเพลิงร้านตัวเองไหมคือ 3-4 วัน
เอาจริงพี่ไม่ได้เผาบ้านตัวเองเพื่อเอาคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์หลายๆที่กระท่อมหลังคือนั่งกับเมียสองคนตัวเองเอ้ยเอากระท่อมออกยังไงดีว่าจะย้ายไปอยู่ไหนแล้วต้องใช้คนกี่คนที่จะยกกระท่อมออกจากที่ของเราได้นั่งดูอยู่ประมาณ3 วันอีกวันหนึ่งไฟไหม้ตอนเช้าอ่ะเขาหาวิธีดูกัญชาพี่ก็เถียงบ้าตี
มองพี่ ไม่ เราคุยเนี่ย
5ใครจะลุกขึ้นมาป๊อต แล้ว45 นาทีนะไหม้ก็ไม่เกิน50 นาที40 นาทีเนี่ยประมาณเนี้ย
แต่ไม่แบบไม่เหลืออะไรเลยคือทำ
ไหม้แบบไม่เหลือให้เก็บ
ไม่เหลือเลย
คือเคลียร์
เหลือแต่ให้กวาดอย่างเดียว
กวาดง่ายมาก
เกลี้ยงเลยใครกลายเป็นครัวได้เลยอ่ะเหมือนเขาเคลียร์ให้เราถ้าสายมูอาจจะเชื่อนะ
อ่ะคราวนี้พูดถึงเรื่องสายมูในบ่อข้างหน้าที่ไม่ยอมถมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตอนแรกว่าจะถมเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคนมากราบไหว้แวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกราบไหว้ด้วย
เล่ากันคือ อันนี้คือเล่าให้ชาคริตเล่าให้หลายคนฟังแล้วก็อยากเล่าคุณผู้ชมฟังด้วยแล้วเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะฮะแต่ว่าผมอยู่ตรงนี้ผมก็เห็นนะ
มีแล้ว ก็เชื่อ
ผมก็มีความเชื่อของเราอะเนาะ
เราก็เชื่อเรา
เราต้องบอกว่าเจ้าที่เราเจ๋งอะ
ทำไมนะเคยมีคนมาทักหรือว่าอะไรพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
คนแรกมันเริ่มมาจากไอ้นี่
ตอนนี้คลิปเราเนี่ยนะ จากก๋วยเตี๋ยวรีวิว มันจะลง detail เรื่องสายมูแล้ว ไปให้สุด
ไปให้สุดไปให้สุด
มันเริ่มมาจากพี่แหม่มอะ วันที่พี่แหม่มรถคว่ำ คือวันที่พี่สั่งถมนี่ถูกปะพี่ก็ต้องจ่ายเงินตอน 11 โมงอ่ะ ไอ้รถดินอ่ะโทรหาพี่บนรถ ที่พี่นั่งอยู่บนรถเขาก็บอกว่า คุณแหม่มครับดินถึงแล้วนะครับโอนเงินได้ครับ500,000 บาทพี่ก็บอกอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันผลสุดท้ายพี่จะไม่รู้เรื่องนะว่าพี่สั่งผมเพราะว่าตังอยู่กับเราเราจะสั่งทำอะไรเราก็ทำได้นึกออกมา
นี่ไงมนุษย์เมีย
แล้วพอปรากฏว่าพี่ไม่ได้โอนเงินนะ
ลดความ
ไม่ได้ถมนะแล้วทีนี้หลังจากนั้นพี่ก็เลยไปเนาะ มันก็มีปัญหาชีวิตแหละผัวเมียด้วยกันจะเลิกกัน
เดี๋ยวนะ
เอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวคุณไปเอาให้
จากรีวิวอาหาร ตอนนี้เราเปิด Club Friday แล้ว ไปอีกไปต่อ
ไม่อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนะอันนี้เราพูดกันแบบเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
กินไม่อร่อยแล้วกูอะ จากอร่อยนุ่มๆเริ่มแข็งแล้วในหมูเต๊ะ
ผัวเนี่ยมันอันนี้พี่ก็สั่งป้ายมาติดหน้าบ้านใช่ป่ะ ขาย ที่เนี่ยขายที่แปลงนี้พี่เจี๊ยบคิดไงไม่รู้ มาปลูกบ้านนี้หลังเนี้ยมาปลูกบ้านที่เรามานั่งกันเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะเขาก็ไม่เคยกลับไปนอนบ้านของสามนะ
มันจะมาทำเป็น safe house ตอนนั้นพี่แหม่มยังอยู่ฝั่งตรงข้ามไง
ใช่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนสนิทกับพี่เจี๊ยบเขากลัวพี่ขายที่เขาก็มาเขาเรียกอะไรวะมาสร้างต้นไม้อะเอาต้นไม้มาจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เงินพี่สักบาทนะทั้งหมดนี่เลยเป็นเงินของผู้ชายคนนั้น
เขากินดัมมี่ตัวเองไปแล้วเขาก็มาซื้อต้นไม้อย่ามาพูดเลยเอาจริงเวลามานั่งเล่นเขามันอยากจะแบบว่ามันเป็นที่เปล่าไง
เขายังไม่บาฟตัวเองเลย พอมีคนมาอยู่พี่เจี๊ยบอยู่ตรงนี้ซื้อกระท่อมมาลูกน้องมาอยู่ ลูกน้องเกิดถูกหวยฝันเห็นพญานาคเห็นงูนู่นนี่นั่น ชาวบ้านขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาขอพรตรงนี้ว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้เรื่องจริงนะถ้าเกิดว่าผมกู้บ้านผ่าน
อะไรดนดานให้เขาอยู่ดีก็มาขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่รู้ด้วยว่าเป็นที่ของใครแล้วอยู่มาจอดไหว้
เขาเคยดูรายการ
เขาเคยดูรายการอะไรสักอย่างนานแล้วที่แบบไปออกนานมากเขาก็บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าตรงนี้ช่วยเขาได้อันนี้ไม่พี่ไม่รู้นะมันขึ้นอยู่กับคนความเชื่อเนาะ
เราขออะไรกับพื้นที่เราดีไหมก่อนที่เราจะมาทำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเลยขอ
ให้ขายดี
อันนี้คำถามแบบ insight เลยนะ6 เดือนผ่านไปที่ตัดสินใจกันกุมขมับกันว่ากูจะทำยังไงดีวะกับเงินที่มีอยู่ลงทุนไปปากนะวันนี้กำไรหรือยัง
กำไร
ตั้งแต่เดือนแรกแล้วชาคริต
นี่
เพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรมึงดูดิ เต็นท์อย่างเต็นท์เช่าเลยมึงจะเอาจะลงทุนอะไรล่ะ
วันแรกขายได้
3,900
แล้วคิดว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี พอวันที่2ได้เท่าไหร่นะคะ
8,900
นี่
แล้วก็มาอีกสัก 2-3 วันนั่งคุยกับหลานกับพี่สาวบอกว่าถ้าวันนี้ขายได้ 25,000 กูจะเปิดเพลงแล้วก็เต้นโชว์ให้เจ้าที่ดู
แล้วเป็นไง
ได้ 30,000 กว่าบาท
แล้วเต้นป่ะ
เปิดเพลงวัยรุ่นแล้วพี่ก็เต้นเต้นเนี่ยหนูเต้นแล้ว
ดีไม่บอกแก้ผ้าด้วย
ไม่ได้คือแรกๆที่แบบที่ขายดีๆเลยนะเอาแบบว่าที่ขายได้เป็นแสนเลยนะไปคิดตังค์ลูกค้า คือแบบแม่งดีตั้งใจคำว่าแม่งดีใจจนแบบน้ำตาคลอเลยนะ อีหนูรู้ไหมเนี่ยมาจากพิโลก แล้วมันพูดแบบเนี้ย
ใช่
พี่มาจากพิโลกพี่ชอบไอ้หนูเจี๊ยบกับอี
คนบ้านเดียวกัน
แล้วก็แบบวิ่งตัวแรกนะเราก็รู้สึกแบบดีใจเนาะเดินเดินมาโอ้ยเนี่ยมาจากระยองรู้ไหมเนี่ยเกิดมาอายุ60ไม่เคยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวต่อแถว เข้าใจปะ
วันนี้จริงๆผมมากินนี่ก็คือไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้กินนะแต่วันนี้พอมานั่งกินที่ร้านจริงๆบอกเลยเฮ้ยพี่ทำให้มันเป็นรสแบบนี้แล้วก็ดีแบบนี้ไปตลอดพี่สุดยอดแล้วก็ชื่นใจแทนพี่สองคนด้วยที่แบบเฮ้ยมันไปได้นะมันแล้วสำหรับในฐานะคนกินผมว่าไปได้เยอะเลย
ครับผม
ไปได้เยอะไม่แพ้ชาบูของใครบางคน ไม่แพ้ชาบูใครบางคนวันนี้ก็เป็นวันชิวๆวันหนึ่งนะที่พักจากการไปทำสวนบ้างนะครับผมสำหรับบักโพนะตื่นแต่เช้ามานะครับแล้วก็เอารถนะครับผมไปเปลี่ยนยางที่ Grip นะครับเป็น Toyotires Open Country RT นะเสร็จแล้วก็เป็นช่วง afternoon สบายๆที่เรามาเจอพี่เจี๊ยบกับพี่แหม่มที่ร้านของเขาจริงแล้วคือฝากไว้เลยนะฮะเตี๋ยวเต็มตีน
ครับผม
นะฮะเตี๋ยวเต็มตีน
แถวนครนายก
ครับคือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ดูบักโพอยู่กระแทกทุกครั้งที่บอกตีนแล้วขอโทษเพราะเขาชื่อนี้จริงเปื่อยทุกตีน
ครับ
เปื่อยทุกชิ้นจริง
ของสดทุกวัน
ของสดทุกวัน
น้ำซุปก็อร่อยสม่ำเสมอ
คือมีการดูแลทุกขั้นตอนเลยทีเดียวแล้ววัตถุดิบที่ใช้ของดี
ถั่วคั่วทุกวันพริกป่นคั่วทุกวันน้ำส้มเปลี่ยนทุกวัน
น้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดง
ฝากร้านเลย
นะฮะใครไปใครมาก็อยู่ที่คลอง4นะครับธัญบุรีนะฮะฝั่งตรงข้ามดรีมเวิลด์นะครับคุณเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก1กิโลครึ่งก็จะถึงเลยฮะร้านเราเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งด้วยนะครับ
เป็นคลิปที่แม่ไม่ค่อยได้ปล่อยมุกอะไรเพราะว่านั่ง
ขำ
นั่งข้างศักรินทร์